สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับช่องนะฮะ ช่อง Channel เล็กๆนะครับ นะฮะ เด่น on Tube Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับนะครับ เครื่อง โนวา เทน่า และ สมาย นะครับ ซึ่งจัดว่าอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับ วันนี้อาการเครื่องนะครับ ลูกค้าบอกมานะครับ จะมีอาการเร่งสะดุดนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ ติดติดขัดขัดบ้างนะครับผม ช่างอ้วนได้เช็คดูแล้วว่านะครับ มีปัญหาเรื่องของซีลข้างข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ทำการรื้อออกมาแล้วเช็คดูแล้วนะครับ ซีลข้างข้อเหวี่ยงฝั่งจานไฟรั่วนะครับทำให้นะครับ ทำให้เขาเรียกว่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ในห้อง ไอ ดี นะครับเล็ดลอดออกมาได้นะครับ ปกติตรงห้องนี้นะครับ ห้องเก็บ ไอ ดี ของเขาเนี่ย เครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยนะครับ จะรั่วออกมาไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดรั่วออกมาก็คือเครื่องยนต์น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็จะมีผลต่อการเร่งนะครับ อัตราการเร่งหรือว่าติดติดขัดขัด สตาร์ทติดยากนะครับ หรือบางทีก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ถ้าเป็นอาการหนักๆเข้าก็จะสตาร์ทไม่ติดเลย อันนี้ช่างอ้วนก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนซีลข้างข้อเหวี่ยงตัวใหม่นะครับ เป็นซีลฝั่งจานไฟนะครับ อ่า ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว ก่อนใส่นะต้องทาจระบีนะครับ อืม ทาจระบีตรงแกนข้อเหวี่ยงนะครับ นิดนึง ให้ใส่เข้าไปง่ายนะครับ ใส่ซีลเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็จะตอกซีลนะครับ จะใช้ตัวดูดแม่เหล็กจานไฟนั่นแหละครับ ตอกเข้าไป พอดีมันรูมันพอดีนะฮะ ก็ตอกเข้าไป ถ้าเกิดมันยังไม่สุดก็หาอะไรมาส่งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างอ้วนขอ ส่งซีลจานไฟเข้าที่ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะประกอบใส่ล้อแม่เหล็กจานไฟเข้าไปแล้วนะครับ หรือว่าภาษาศัพท์ช่างอาจจะเรียกว่าแมกนิโตนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ยิงน็อตนะครับ น็อตล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ยิงให้แน่นพอดีเด้อ โอเค ยิงเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบฝาครอบนะครับ ฝาครอบจานไฟนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเพียง เป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้กับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช่างมือใหม่นะครับ แต่ช่างบางคนเก่งๆแล้วก็คงจะรู้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางเฉยๆนะฮะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ อาการ ถ้าอาการมาแบบนี้อ่าอาจจะวิเคราะห์ว่าตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ตรงอื่นก็ได้นะครับ อาจจะไม่เสมอไปนะครับ ลองเช็คดู อาจจะเป็นแค่หนึ่งแนวทางนะครับ กับปัญหาตรงนี้นะครับผม ยังไงก็ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างอ้วนด้วยนะครับ นะฮะตอนนี้กำลังประกอบนะครับ